Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ แปดสิบเจ็ด สมบัติลึกลับ แค่ สามหมื่น ล้านถูกขนาดนี้เลยเหรอ เทคนิคลับรวบรวมลมปราณระดับสูงสามารถใช้มันเพื่อสร้างตระกูลใหญ่ขึ้นมาได้ ปรมาจารย์คนหนึ่งถามด้วยความสงสัย ผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆที่เข้าร่วมในการประมูลต่างก็สงสัยเช่นกัน เหตุผลที่ตระกูลใหญ่ของฐานทะเลมันมีไม่มากนักก็เพราะยังขาดเทคนิคลับรวบรวมลมปราณระดับสูง แม้แต่เทคนิครวบรวมลมปราณระดับกลางนั้นก็ยังมีไม่มากนัก เทคนิครวบรวมลมปราณระดับสูงนั้นแบ่งออกเป็นหลายรูปแบบซึ่งแต่ละเทคนิคนั้นมีเนื้อหาไม่เหมือนกันนั้นก็เพราะเทคนิครวบรวมลมปราณระดับสูงนั้นซับซ้อนเป็นอย่างมากและเกี่ยวข้องกับหลายด้าน ด้วยเทคนิคลับรวบรวมลมปราณระดับสูงก็เพียงพอที่จะทำให้ตระกูลเล็กๆกลายเป็นตระกูลใหญ่ได้ ด้วยเหตุนี้เทคนิครวบรวมลมปราณระดับสูงจึงล้าค่ามาก การที่เปิดราคาเริ่มต้นแค่เพียง สามหมื่น ล้านหยวนนั้นจึงต่ำเกินไปจนทำให้ผู้คนไม่อยากจะเชื่อว่านี่เป็นเรื่องจริง เมื่อผู้ประมูลเห็นผู้คนมากมายตั้งคำถามจึงอธิบายขึ้นมาว่าทุกท่านมันเป็นเทคนิคลับรวบรวมลมปราณระดับสูงจริงๆแต่มันไม่สามารถเผยแพร่ออกไปได้เพราะมันถูกบันทึกไว้ด้วยไข่มุกมรดกฟ้าภายในมีไขอาคมวิญญาณถูกสลักเอาไว้หากต้องการเรียนรู้เทคนิครวบรวมลมปราณระดับสูงนี้จะต้องสาบานว่าจะต้องฝึกฝนด้วยตัวเองเท่านั้นดังนั้นมูลค่าของมันจึงลดทอนลงอย่างมากราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่น ล้านหยวนเป็นผลมาจากการหารือกันของหอยุทธของเรา ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองหลายคนเข้าใจในทันทีและเลิกให้ความสนใจ ผู้คนจำนวนไม่น้อยในที่อยู่ที่นี้ล้วนเป็นสมาชิกของขุมกำลังใหญ่ มีช่องทางที่จะสามารถเรียนรู้เทคนิครวบรวมลมปราณระดับสูงได้ถึงแม้ว่าจะต้องสาบานว่าจะไม่เผยแพร่มันออกไปแต่ก็สามารถเรียนรู้ได้ฟรีแต่ว่าเคล็ดวิชาลับกายาโลหิตม่วงนี้กลับต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากพวกเขาย่อมไม่ต้องการมันอีกต่อไปต่างกับเย่เทียนที่ในตอนนี้ที่ตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะเขาไม่มีช่องทางเหมือนคนของขุมกำลังใหญ่ๆเหล่านั้น แต่ตอนนี้ก็ยังมีคนอยู่ไม่น้อยที่ให้ความสนใจกับเทคนิครวบรวมลมปราณระดับสูงนี้ในหมู่พวกเขายังมีผู้ฝึกยุทธระดับปรมาจารย์อยู่ด้วย ดูเหมือนนะว่าเราคงไม่ได้มันมาง่ายๆเย่เทียนแอบคิดเมื่อเห็นสายตาของผู้คนโดยรอบแต่สำหรับวิชากายาโลหิตม่วงนั้นเขาต้องเอามันมาให้ได้หากพูดถึงอำนาจทางการเงินเย่เทียนเชื่อว่าปรมาจารย์ทั่วไปไม่อาจเทียบได้กับเขา วิชากายาโลหิตม่วงมากจากฐานทัพระดับสุดยอดฐานจงไห่ที่แท้ก็ยังมีฐานทัพที่มีระดับสูงกว่าฐานใหญ่อยู่จริงๆด้วย เย่เทียนเริ่มสนใจฐานทัพระดับสุดยอดเขาถึงกับเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าเทคนิครวบรวมลมปราณทั้งหมดถูกคิดค้นขึ้นมาได้อย่างไร เดิมที่เขาคิดว่าเป็นฝีมือของฐานใหญ่แต่หลังจากที่มาถึงฐานใหญ่แล้วเขาถึงได้รู้ว่าฐานใหญ่นั้นไม่สามารถสร้างเทคนิคเหล่านี้ขึ้นมาได้บางทีเทคนิคเหล่านี้อาจถูกส่งต่อมาจากฐานระดับสุดยอดก็เป็นไปได้ น่าเสียดายที่สถานะของเขายังไม่สูงพอแม้แต่ชื่อฐานทัพจงไห่เขาก็เพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรก มีฐานใหญ่ที่ฐานมีฐานระดับสุดยอดที่ฐานโลกทั้งใบใหญ่แค่ไหนกัน คำถามหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของยูเทียนซึ่งกำลังรอให้เขาค้นหาคำตอบในอนาคต สามหมื่นห้าพัน ล้าน สามหมื่นแปดพัน ล้าน สี่หมื่น ล้านผู้คนที่ประมูลเคล็ดวิชาลับกายาโลหิตม่วงล้วนแต่เป็นปรมาจารย์ ปรมาจารย์มีหลายวิธีในการหาเงินพวกเขาอาศัยเวลาสะสมความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็วซึ่งไม่ใช่สิ่งที่นักรบผู้เชี่ยวชาญจะจินตนาการได้เงินหลายร้อยหลายพันล้านก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสำหรับพวกเขา นอกจากนี้โอกาสที่จะได้รับเทคนิครวบรวมลมปราณระดับสูงก็มีไม่มากนักและปรมาจารย์บางคนก็ไม่ได้เต็มใจที่จะจงรักภักดีต่อขุมกำลังใหญ่ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องการที่จะปล่อยโอกาสในปัจจุบันไป แปดหมื่น ล้านเสียงประมูลที่น่าตื่นตาตื่นใจก็ดังขึ้นในเวลานี้มีไม่กี่คนที่ยังเสนอราคาอยู่ ปรมาจารย์นั้นค่อนข้างมั่งคั่งรอรอก็จริงแต่พวกเขาก็ยังคงต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากในการฝึกฝนปรมาจารย์ที่สามารถครอบครองทรัพย์สินถึงหนึ่งแสนล้านต่างก็เป็นปรมาจารย์ระดับสูง ซึ่งปรมาจารย์ระดับสูงเหล่านี้ล้วนแต่มีเทคนิครวบรวมลมปราณระดับสูงอยู่แล้วและปรมาจารย์ที่ต้องการซื้อเทคนิครวบรวมลมปราณระดับสูงในตอนนี้นั้นส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นปรมาจารย์ทั่วไปพวกเขาไม่ได้มั่งคั่งมากนะ ดังนั้นหลังจากที่ราคาประมูลเพิ่มสูงขึ้นถึงทลแปดหมื่นล้านพวกเขาจึงกัดฟันและไม่กล้าเสนอราคาเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสนล้านทันใดนั้นเย่เทียนก็เสนอราคาที่ทำให้ทุกคนต้องหมดหวัง ถือมอสายตาของผู้ฝึกยุทธหลายคนจับจ้องไปยังเย่เทียน เป็นเขาคนที่ใช้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านหยวนเพื่อซื้อบันทึกประสบการณ์บ่มเพาะของระดับราชาและตอนนี้เขาใช้เงินอีกหนึ่งแสนล้านหยวนเพื่อซื้อเทคนิครวบรวมลมปราณระดับสูงอีกครั้งเจ้าหมอนี้มีเงินมากขนาดไหนกัน ปรมาจารย์หลายคนกล่าวด้วยความอิจฉาเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นลูกหลานของตระกูลใหญ่มีคนกระซิบเป็นไปได้ในคนที่สามารถใช้เงินได้มากกว่าหนึ่งแสนล้านได้ง่ายๆเช่นนี้ต้องเป็นคนที่ร่ำรวยมากแน่ๆปรมาจารย์ผู้หนึ่งทอดถอนใจ ถ้าพวกเขารู้ว่าเย่เทียนนั้นเป็นเพียงฝึกยุทธธรรมดาและไม่ใช่ลูกหลานของตระกูลใหญ่พวกเขาคงจะตกใจมาก หนึ่งแสนล้านไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆปรมาจารย์คนอื่นๆต่างมองหน้ากันจากนั้นก็กัดฟันถอนตัวออกจากการประมูลถึงตอนนี้ เย่เทียนใช้เงินหนึ่งแสนล้านหยวนเพื่อประมูลเคล็ดวิชาลับกายาโลหิตม่วงซึ่งเป็นเทคนิคลับรวบรวมลมปราณระดับสูงจุดประสงค์ในการเข้าร่วมการประมูลในครั้งนี้ของเขาถือว่าสำเร็จแล้ว แต่ว่าการประมูลยังไม่จบวิชากายาโลหิตม่วงถึงแม้จะล้ำค่าอย่างยิ่งแต่ก็นับได้ว่าเป็นสินค้าที่ยังไม่ได้ล้ำค่าที่สุดในการประมูลครั้งนี้หลังจากนี้สมบัติที่แท้จริงได้ขึ้นสู่เวทีแล้ว โอสถเถาวัลย์โลหิตมังกรเป็นสมบัติที่สามารถช่วยในการฝึกฝนของระดับปรมาจารย์ได้ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นล้าน ผู้ประมูลตะโกนทันใดนั้นผู้ฝึกยุทธจำนวนมากต่างก็มองไปที่ขวดน้ำสีแดงบนแท่นประมูล สมบัติสีเหลืองเย่เทียนเปิดพรสวรรค์ล่าสมบัติและเห็นแสงสีเหลืองเปล่งออกมาจากโอสถเถาวัลย์โลหิตมังกรจากการสนทนาของคนรอบข้างเย่เทียนก็รู้ถึงประโยชน์ของโอสถเถาวัลย์โลหิตมังกร มันเป็นของเหลวที่ถูกกลั่นมาจากสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าเถาวัลย์โลหิตมังกรมันสามารถช่วยนักรบผู้เชี่ยวชาญปรับแต่งเส้นลมปราณได้และระดับปรมาจารย์คือกระบวนการปรับแต่งเส้นลมปราณ ดังนั้นหากนักรบผู้เชี่ยวชาญต้องการทะลวงเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์พวกเขาสามารถใช้นาเถาวัลย์โลหิตมังกรเพื่อเป็นตัวช่วยทะลวงคอขวดได้ ผู้มีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะระดับสูงสุดเมื่อพวกเขาสามารถปรับแต่งเส้นลมปราณได้สำเร็จพวกเขาจะสามารถทะลวงเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์ได้อย่างง่ายดายแต่ผู้มีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะระดับสูงนั้นยากกว่านั้นมากแม้ว่าพวกเขาจะสามารถปรับแต่งเส้นลมปราณได้แต่การทะลวงคอขวดเข้าสู่ระดับปรมาจารย์ได้นั้นก็ยังมีอัตราความสำเร็จที่ต่ำมาก หากการทะลวงคอขวดล้มเหลวเส้นลมปราณของเขาจะถูกทำลายแม้ว่าจะรักษาซ่อมแซมจนหายดีแต่รากฐานของพวกเขาก็ได้รับความเสียหายยากที่จะก้าวไปสู่ระดับปรมาจารย์ได้ตลอดชีวิต นี้เป็นความจนใจของผู้มีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะระดับสูง แต่ด้วยโอสถเถาวัลย์โลหิตมังกรมันต่างออกไปมันสามารถเพิ่มโอกาสทะลวงผ่านได้อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักรบผู้เชี่ยวชาญที่มีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะระดับสูงนี่จึงเป็นสมบัติที่ล้ำค่ายิ่ง นอกจากนี้ในบรรดาปรมาจารย์ทั้งหมดที่อยู่ในที่แห่งนี้ล้วนแต่มีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะระดับสูงพวกเขาจึงต้องการโอสถเถาวัลย์โลหิตมังกรขวดนี้เพื่อช่วยขยายเส้นลมปราณของพวกเขาเช่นกัน สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในยุคนี้คือสมบัติที่ช่วยในการฝึกฝนสิ่งที่เรียกว่าคัมภีร์อาวุธและประสบการณ์ล้วนเทียบไม่ได้กับระดับการบ่มเพาะโดยเฉพาะสมบัติที่ช่วยทำลายคอขวดได้มูลค่าของมันจะยิ่งสูงมากขึ้น ท่ามกลางการเสนอราคาอย่างดุเดือดสุดท้ายแล้วโอสถเถาวัลย์โลหิตดอมังกรถูกประมูลในราคาสูงถึง หกหมื่น ล้านหยวนซึ่งผู้ที่ได้มันไปก็คือปรมาจารย์ผู้หนึ่ง จากนั้นสมบัติเช่นโอสถเถาวัลย์โลหิตมังกรก็ถูกนำออกมาประมูลอีกครั้งจนทำให้ทั่วทั้งโรงประมูลเดือดพล่านอย่างไรก็ตามเย่เทียนไม่ได้ประมูลอะไรอีกเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเขา ทันใดนั้นสมบัติอีกชิ้นก็ปรากฏขึ้นบนแท่นประมูลเย่เทียนใช้พรสวรรค์ในการล่าสมบัติเพื่อสำรวจแต่ก็ล้มเหลวเห็นได้ชัดว่าหอยุทธได้ป้องกันการตรวจสอบได้ พรสวรรค์ในการล่าสมบัติไม่ใช่ความสามารถสารพัดประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี้เขาต้องการที่จะตรวจสอบคลังสมบัติของหอยุทธแต่เขาไม่สามารถทำได้เพราะหอยุทธมีวิธีการป้องกันการตรวจสอบจากภายนอกมิเช่นนั้นความลับของหอยุทธคงจะถูกเปิดเผยไปนานแล้วหากเป็นเช่นนั้นพวกเขาจะทำธุรกิจต่อไปได้อย่างไร ผู้ประมูลชี้ไปที่สมบัติที่ถูกผ้าคลุมอยู่และกล่าวว่าสินค้าที่นำออกมาประมูลชิ้นนี้ค่อนข้างพิเศษแม้แต่หอยุทธของเราก็ไม่สามารถตรวจสอบมันได้ทางหอยุทธจึงเปิดราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ล้าน เมื่อข้าพูดเหล่านี้หลุดออกมาทำให้ผู้ฝึกยุทธทั่วทั้งฮอลประมูลมองด้วยความอยากรู้อยากเห็น เย่เทียนเองก็สงสัยเช่นกันว่าสมบัติชิ้นนี้คืออะไร